ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 แรม 9 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ทำอยู่มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยมากแต่ผลที่ได้คุ้มค่า การเงินหาเงินได้มากและมีโอกาสได้โชคลาภหรือรายได้พิเศษอีกด้วย ความรักคนมีคู่ควรหาเวลาให้คนรักบ้าง เพราะช่วงนี้สถานการณ์ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนโสดวันๆคิดแต่เรื่องงานและความก้าวหน้าไม่มีเวลาคิดเรื่องความรัก สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันอังคาร การงาน งานทุกอย่างต้องลงมือทำ หากสิ่งไหนที่คุณทำด้วยตนเอง สิ่งนั้นจะสำเร็จสมหวัง การเงิน หากทำการค้าขายจะดีเป็นพิเศษ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความรักคนมีคู่แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ในใจยังรักกันดีอยู่ คนโสดหารักใครต้องใจเย็นๆ เพราะยังไม่มีเกณฑ์หวังเรื่องความรัก สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันพุธ การงาน แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่คุณมีความสามารถจึงผ่านปัญหาที่มีอยู่ไปได้แบบสบายๆ การเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ความรัก คนมีคู่ยิ่งคบกันยิ่งพากันไปสู่ความเจริญก้าวหน้า คนโสดมีโอกาสจะได้พบรักกับคนอยู่แดนไกล สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันพฤหัส การงาน ลงมือทำอย่างจริงจัง ขยัน อดทน ความสำเร็จมาแน่ แต่อาจจะช้าหน่อย การเงินไม่ควรลงทุนทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วน เพราะมีเกณฑ์โดนเอาเปรียบ ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คนโสดอาจได้พบรักครั้งใหม่หัวใจชุ่มชื่นในช่วงนี้ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันศุกร์ การงาน เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าขอให้อดทนเท่านั้นจะพาคุณข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงานอาจได้จากลูกค้ารายใหม่หรือมีงานเข้ามามากจึงทำให้ได้รับค่าตอบแทนมากขึ้น ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี คนโสดมีใครบางคนเข้ามาจีบแต่ไม่ใช่คนที่คุณหมายปอง สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานอาจมีปัญหาติดขัดต้องแก้ไข ค่อยเป็นค่อยไป ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน การเงินไม่ติดขัดถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาแต่ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์รักค่อยๆดีขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดหากมีใครเข้ามาจีบและคิดจะคบเล่นๆ คุณคงไม่เอา เพราะคุณจริงจังกับความรักมากเป็นพิเศษ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ งานรุ่งพุ่งแรงแบบไม่ทันตั้งตัว การเงิน เก็บเงินได้มากขึ้น เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรักคนมีคู่ ความรักจืดจาง ควรหาเวลาให้คนรักก่อนที่ความสัมพันธ์จะห่างเหิน คนโสดโสดแล้วรวย เพราะทำงานได้เต็มที่ไม่มีใครมากวนใจ สีนำโชคสีแดง สีไม่เป็นมงคลสีเขียว เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข7